ด้วย bet 400มาเฉย scatter มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว scatter มาสวยจัดหรือเปล่ามาเป็น2อีกโอ้โหวายช่อง2ช่อง3อีกเนี่ยอะไรมาก็แตกอะไรมาก็แตกเพราะมันคูณ10เข้าไปแล้วมีวายมาลองอีกมีวายมาลองอีกคูณ10ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Armsarm Channel เช่นเคยกับเกมมาจองเว1นะครับ ก็ช่วงนี้เห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ โชว์กันเยอะนะมาจองแม่งมาดีจัดนะครับทุน50ทุน100ทุน200นะครับแตกกันหลักหมื่นนะ หลักหมื่นหลักพันนะครับผมก็ ทุนหลักน้อยๆตอนนี้ก็เล่นไม่ขึ้นจริงๆนะครับก็ขอลองที่ ทุนหลักพันแล้วกันนะมาทุน 1,500 เช่นเคยนะครับท่านผู้ชม มาทุน 1,500 แล้วกันนะครับ ดูตารางการจ่ายนะใครที่เล่นประจำอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับเป็นเกมในตำนานอยู่แล้วนะเกมนี้นะครับ scatter 3ตัวครับตัวอักษรจีน3ตัวพอนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องกระเบื้องลั่นแน่นอนไม่ต้องสืบเลย เปิดเทอร์โบไปด้วยซ้ำเก่านะครับเหมือนเดิมนะ ดู bet สูงสุดต่ำสุดของมาจองเว2นะก็ 1,000 นะครับเป็นมาตรฐานนะครับ 1,000 มาตรฐานนะจ๊ะ ขอเริ่มต้นที่ bet 10แล้วกันนะครับ auto ไป10ทีเหมือนเดิมเป็นเคสนะ เคสขัดยอกมาแล้ววายมาโอ้โหสวยจัดวายมาช่อง3เฮ้ยเอาเลยง่าย เปิดประเดิมมานึกว่าจะเล่นเลยนะครับ เอาก็เอานะ ไปครับผม auto มา ใส่ auto ไปครับ5อีก5ทีนะอีก5ทีนะจะมีอะไรหรือเปล่า bet 10ของเรา เราล่อก่อนนะมาล่อไปก่อนตอนนี้ bet 10ไม่มีใส่ bet มือไปฮะ อีกจวดไปที่ bet มือก่อนนะผมท่านผู้ชม มาดูเชิงกันก่อน bet มือมีหรือเปล่า auto ไม่มีแล้ว bet มือมีหรือเปล่า bet 10เนี่ย ตามสูตรเราไม่มีเราก็ขึ้น bet นะตอนนี้ โอ้เกือบจะหล่นมาเข้าฟรีสปินนะครับขึ้นมาที่ bet 20เอา ดูทรงดูเชิงกันนั่นเป็นไปได้นะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะครับ ไปฮะ bet มือไปก่อนหวายมาช่อง2อย่างนี้มากันต่อหู248เลยรู้เรื่องตัวแพงๆจ่ายแพงๆอย่างเงี้ยชอบ มากันอย่างต่อเนื่อง2มา5มา ไม่มีนะครับไม่มีไปต่อตัวอักษรจีน ตัวจีนไม่มีใส่ต่อที่ bet ยี่นะครับ ใส่กันต่อที่ bet ยี่ไม่มีผมใส่ต่อขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับสัก bet 50 auto ไปสัก10ทีแล้วกันเอามีหรือเปล่ามาลอง test ตัว auto นะครับ ก็ต้องสลับไปนะท่านผู้ชมนะ bet มือไม่มีนะก็ต้อง auto ก็ต้องเข้าแหละครับผมนะ โอ้โหนะ ฟ้าร้องหึมๆนะ มา วายมาช่อง3ไม่มีตัวต่ออีกแล้ว มาเป็นตัวจีนยังไง5ไม่ลงครับผม ไม่ลงขยับนะทีละกิ๊กเหมือนเดิมทีละกิ๊กเหมือนเดิม ไม่รีรอเลยฮะไม่รีรอนะครับใส่มาที่ bet 60เลย bet มึงมาอย่างนี้ มาอย่างนี้จะมียังไง มาอย่างนี้มียังไง25ไม่มีครับผม bet มือไปฮะอุ้ยยังไงลงมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหมาจนได้นะครับมาไวด้วยมาที่ bet 60ครับผม bet มือว่ะ bet มือเอาว่ะเอาก่อนเลยนะครับ bet มือเรานะใช้ได้ ไปไหลตัวคูณไปไหลตัวคูณไปน้องเอ้ย12ทีนี้ ไหลตัวคูณไปเฮ้ย โอ้ยจวดหน่อยเด้ จวดแล้วแหละเราโดนจวดแน่นอนแบบนี้ มาเปี้ยงเดียวจอดวายมาช่อง2ช่อง3แบบนี้ได้เล่นได้ลุ้นแน่นอนวายแตกมาช่อง3ช่อง4ขอตัวต่อมาแบบนี้มีวายมาช่อง2คูณ10แน่นอนท่านผู้ชมไปคูณ10แล้วแต่ขอมีตัวมาต่ออีกไม่มีอะดิ โอ้โห bet 60ครับผม รับมาก่อน 2,800 ดอกนี้ สัก6ทีไว้อีกสัก6ทีจะมีอะไรไหมอีก6ทีมีอะไรเปล่า มันมีหรือเปล่าเนี่ย เงียบยาวเลยนะ เงียบยาวเลยนะหนุ่ม โอ้โหเอาซะหน่อยดิเฮ้ย เรียบร้อยครับผมมาดอกเดียวนะเสียวทั้งลำเลย ถือว่าได้กำไรครับผมมาอยู่นะ ดอกเดียวเสียวทั้งลำบอกเลยนะครับขึ้นมา 3,900 แล้วอ่ะ ขยับเหมือนเดิมครับผม จบ bet แล้วก็ขยับขึ้นทีละกิ๊กทีละกิ๊กเหมือนเดิมวายมาช่อง2ช่อง3สวยงามต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันมาไม่เข้าครับผม bet 70เน้นๆสักดอกนะครับได้เลิกเลยนะ โอ้เรา มาขนาดนี้เราก็ต้องไปให้สุดนะขอเห็นหลักหมื่นหน่อย ขอได้ชมหลักหมื่นหน่อยนะไป auto 10ทีมา เมื่อกี้ bet มือฉายแสงไปแล้วนะครับ bet มือฉายแสงไปแล้ว auto มีหรือเปล่าวายมาช่อง3วายมาช่อง3ไม่ลงฮะ วายมาต่อช่อง2สวยงาม สวยงามไหมตัวจีนนะตัวแพงสุดไม่ลงเว้ยเฮ้ย มาเดเนี่ยวายมาช่อง3แล้วมีหรือเปล่ามีอยู่มันยังมีอยู่ ลามไปยันคูณ5แล้วนะ auto ดอกนี้ก็พอแค่ได้เสียวเฉยๆนะครับได้เสียวเฉยๆ เอาลงลิ้นไปที่ bet 80เลยแล้วกัน มา bet มือไปก่อนเหมือนเดิมนะใช้มือครึ่งๆก่อนนะใช้มือครึ่งก่อน อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบมา ตัวจีนด้วยตัวแพงด้วยนะถ้าลงมาช่อง1นะเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเอา bet 100ครับผม bet ได้30ทีอะ30ทีอะ กระแทก bet มือไปเรื่อยๆโอ้โหตัวแพงมาเป็นการ์ดเป็นการ์ดเป็นอะไร มาเป็นตัวจีนอีก5ไม่ลงนะครับอยากจะได้วายมากๆนะอยากจะได้วายมากๆนะไม่มาให้เราเลย โอ้ไปอีก10ทีอะ มาอีก10ที bet 100ยังไง อุ้ย
五条。
scatter 2ตัวแม่งเอ้ย bet 100ด้วยนะถ้าเข้ามาแล้วรู้เรื่องเลยนะครับ
东园一点红。
มาดิ5มาได้ไหลตัวคูณไปคูณ5แล้ว พอถึงคูณ5มันไม่เอาอะไรเลยนะ
一点红。
เอาหน่อยนี่ พอถึงแล้วไม่เอาเลย มาอีกสักหน่อยนึง2มา2ไม่มา โอ้โหนะขยับแล้วครับผมไม่มาผมก็ขยับนะ bet 200แม่มซะเลย ได้20ทีเหมือนเดิม bet มือมา เอา ไม่แตกก็แดกให้หมดมา ใส่มาน้องเอ้ย2มายังไง มาสิเนี่ยเต็มลำเลยมาสิมายังไงต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปคูณ5เข้าไปแล้วคูณ5เข้าไปแล้วเอายังไง scatter 2ตัวโอ้โห scatter 2ตัวไม่ลงครับดอกนี้รับมา 1,900 เลยขึ้นมา 6,000 ซะแล้วไป auto ไป10ที auto ไป10ทีได้30ครั้งอ่ะเอาวายมาช่อง2ช่อง3แบบนี้ได้เล่นแน่นอนนะผู้ชมโอ้โหแล้วได้ตัวแพงซะด้วยได้ตัวแพงซะด้วย พอถึงคูณ5แล้วมึงเงียบเชียบ พอถึงคูณ5แล้วแกนี่เงียบเชียบตลอด
二条。
ยังไงฮะ มีไหมไป200 2หล่นลงมา โอ้ไม่หล่น
五条。
มาแล้ว5โอ้โหยังไม่มีครับขยับมาแล้วครับผม ไม่มีก็ขยับนะยังตามหาฟรีสปินกันต่อไปที่ bet หนักๆครับทีเดียวรู้เรื่องนะขอแบบทีเดียวรู้เรื่องกระเบื้องลั่น มาแล้วนั่นไงทีเดียวรู้เรื่องครับผมมาแล้ว scatter 3ตัวสวยจัด scatter 3ตัวสวยจัดจัดเลย12ทีไป12ทีจะมีอะไรให้ได้ลุ้นได้เล่นไหม bet แพงซะด้วยนะครับต้องมีหลักหมื่นนะ หลักพันถือว่าไม่แตกนะครับสำหรับ bet นี้นะ หลักพันไม่แตกนะบอกตรงๆเลย เอาหวายมาช่อง2อย่างนี้ได้ไหลตัวคูณแน่นอนได้ไหลตัวคูณมาแล้วแน่นอน ไม่มีครับขาด ยังขาดอยู่ ตัวลงมาเดี๋ยวนี้สวยงามมารามตามาก2ทั้ง5ทั้ง2ทั้ง5วายมาช่อง2ช่อง3สวยงามสวยงามรับมา 2,000 โอ้โหนี่รับมาแค่ 4,000 เองนะเหลืออีก5ทีจะเปี้ยงป้างไหมจะเปี้ยงป้างหรือไม่ รู้เรื่องไหมเนี่ย โอ้ไป300ได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยไป300ได้แค่นี้เหรอ เนี่ยแหละวายมานั่นละนั่นละวายมานั่นละวายมาอีก ไปคูณ10เข้าแล้วนั่นละเอาอีกโอ้โหได้แค่หมื่นต้วน ไป300นะ โอ้โหนะครับ ไม่ถือว่าแตกนะสำหรับส่วนตัวผมไม่ถือว่าแตกนะเบ็ดมาตั้ง300นะครับได้มา10,000 ต่อเนี่ยมามั้ง ได้มา10,000อะเด มัน bet 300อ่ะมันขึ้นมา19,000เองอ่ะ โอ้300ไม่มีย้ำดิไหนลองย้ำนี่เป็นไงวะ bet เนี้ยหรือว่ามันต้องแตกนอกหรือเปล่า นึกว่าจะเข้า scatter ต่อเลยนะ นึกว่าจะมาต่อเลยนะครับ ขยับแม่มซะเลยมา bet 400เลยฮะ มา bet 400เลย5ลงมา5ไม่ลงซะงั้น ไป bet 400ต่อ กด auto ดีกว่ามั้งเนี่ยไป auto 10 ทีเลยแล้วกัน ไป auto 10 ทีเลยแล้วกันท่านผู้ชม มาสิ วายมาช่อง2แล้ววายมาช่อง2มีวายมาแตกต่อช่อง3
二条。
7 ทีฮะ
东园一点红。
เราก็กิ้งหลุนๆได้นะฮะ bet แพงแล้วด้วยนะครับถ้าไม่มาเลยก็เป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องสืบเลย
五条。
ไม่ต้องสืบเลยเทิบ ยังไง
二条。
วายมาช่อง2แบบนี้ได้เล่นได้ลุ้นไหมไม่ได้เล่นไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ โอ้โหนะโอ้ยตัวจีนมาดอกนี้แต่โหเสียดายไม่มีตัวคูณนะนี่ขนาดไม่มีตัวคูณรับไป 4,800 ท่านผู้ชมถ้าคูณ5เป็นยังไงวะ ฮะ
二条。
ถ้าคูณ5จะเป็นยังไงฟะเนี่ย เฮ้ย bet 400ด้วย
五条。
Bet 400มาเฉย scatter มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว scatter มาสวยจัดโอ้4ตัวไปเลยดิโอ้โหนะครับมาเฉยเลยงงเลยฮะมาแบบงงๆฮะมาแบบงงๆอีกแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> สุดจัด bet 400เอาครับผมเอาฮะ มาดิครับผม2มา มาเป็นวายช่อง2แตกมาเป็นวายช่อง2มาเป็น2เป็น3โอ้โห 40,000เลยเหรอเนี่ยโอ้ยาวเลยท่านผู้ชมฮะคูณ10ครับผม คูณ10ฮะยาวไปยันคูณ10มันต้องไหล combo แบบนี้เนี่ยมันต้องไหล combo แบบนี้แหละ ฟรี spin มันถึงจะเรียกว่าฟรี spin นะครับผม โอ้ 44,000รับไปก่อนนะครับอย่าพุ่งอะไรเยอะแยะนะทีเดียวก่อน อย่าเพิ่งอะไรเยอะแยะวางมาช่อง2ช่อง3แบบนี้ได้ไหลแน่นอนได้ไหลแน่นอน ไหลยาวไหลยาวหรือเปล่ามาเป็น2อีกโอ้โหวายช่อง2ช่อง3อีกเนี่ยอะไรมาก็แตกอะไรมาก็แตกเพราะมันคูณ10เข้าไปแล้วมีวายมาลองอีกมีวายมาลองอีกคูณ10เข้าไปอีกโอ้โหรู้เรื่องครับผมดอกนี้ก็รับกันเข้าไปอีกฮะรับกันเข้าไปอีก 35,000ขึ้นแสนไปแล้วนะครับขึ้นแสนไปแล้วแบบนี้ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยขึ้นแสนไปแล้วอีก3ทีอีกสัก3ทีอีกสัก2ทีมีหรือเปล่าอีกสัก1ทีนะอีกสัก1ทีนะขอได้เคี้ยวหน่อยโอ้โหเละหมดแล้ว เรียบร้อยครับผมพอใจนะเป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจมากๆด้วย 79,000เหรอฮะโอ้โหนะครับ ขึ้นแสนเฉยเลยนะครับงงๆเลยนะครับ bet 400ท่านผู้ชม โอ้โหมาอีกแล้วนะครับ เลิกครับผมใครจะอยู่ก็อยู่นะครับ โอ้โหใครมีสูตรมีเทคนิคดีๆยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปให้หน่อยแล้วกันนะครับอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรเล่นสูตรไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ Armsarm Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี